สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล แอดจะมาให้อาหารปลานะคะ แต่มันเป็นรำนี่ ไม่ได้ซื้อหัวอาหาร ดูดิจะมีปลามากินไหม ไม่รู้ว่าจะมีปลามากินหรือเปล่า โอ้ ไม่ยังไม่พี่น้อง ขออนุญาตนะคะพี่น้องเอ้ย โอ้ ถ้าเดินไม่ระวังนี่ หักเลยนี่ นี่ ปลาจะมากินไหม จะมีปลาไหม ถ้าได้ไปกุสุมาลย์อาจจะซื้อหัวอาหารมาสักหนึ่งถุงสองถุง โอ้ นั่นไงปลามาแล้ว มีแต่ตัวเบ้อเลย โอ้ ตัวใหญ่แล้ว แต่แต่ก่อนนี่มันมีแต่ตัวเล็กนะ นี่มันมีตัวใหญ่แล้ว กำลังขึ้นมา มันไม่กินด้วย มันไม่ใช่หัวอาหาร มันเป็นรำ มันไม่ขึ้นมากิน ต้องซื้อหัวอาหารมาโรย ก็บรรยากาศนะคะเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูชะอม ชะอมแอดปลูกปีที่แล้ว วันนี้ต้องถางอีกเยอะนี่ มันรก โอ๊ย นี่ มะละกอที่ปลูกตั้งนานแล้วแหละ ไม่โตเลย ไม่ได้เอาปุ๋ยใส่แล้ว เอาปุ๋ยใส่กัน โอ้ ต้นอันนี้วันนั้นที่แอดตัดนะมันตายแล้วพี่น้อง มะเขือพวง นี่ดูมันนี่ หัวน่าจะใหญ่ มันเต็มเลย นี่ชะอม ปลูกปีที่แล้ว มันหัวน่าจะใหญ่ บรรยากาศหญ้าก็ยังรกเหมือนเดิม นี่มะเขือพวง พอได้กินอยู่เด้ นี่ กำลังออกดอกก็มีนี่ ลูกมัน เวลาตำน้ำพริกกะปิเราก็ไม่ต้องไปวิ่งหาขอใคร ก็ เก็บจากต้นมันเลยนี่ พอได้ใส่อยู่ ยังไม่ได้ถางนี่มันรก ไม่มีเวลาเลยค่ะเนาะ บรรยากาศต้นกล้วย เราจะไปอาบน้ำ ก่อน ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ต้นกล้วย เวลาเราจะห่อข้าวต้มหรือจะทำอะไรนี่เรามีเราก็เดินมาหลังบ้าน นี่หลังบ้านเราแอดนี่ เดินมาแล้วก็ มีของกินเยอะแยะนะคะเนาะ เสียงพี่บ่าวว่าทำอะไร มันวันนั้น พ่อไอ้นายเพิ่นก็ขุดได้อยู่นะ เพิ่นเอาไปนึ่งใส่ข้าว นี่ ตรงนี้ก็มีอีกนะคะนี่ ชะอม แอดปลูกไว้นี่พริก นี่ตะไคร้นี่ เดี๋ยวก็จะทำแปลงผักแถวนี้แหละ นี่มัน มะพร้าวนี่ป่ากล้วยนี่ บ่อเลี้ยงปลา มันมีปลาเยอะอยู่นะ แต่เราไม่ได้ซื้อหัวอาหาร บรรยากาศหลังบ้านถ่ายให้ดูนะคะนั่น กล้วย จะพาไปดู นี่กระเจี๊ยบอะไรมีเยอะแยะ มีแล้วก็ไม่กินนี่ นี่ดูนี่จนเท่าหมดแล้วนี่ กระจงกระเจี๊ยบ อันไหนจะทางยากก่อน มะละกอ มีอยู่สองลูก นี่กล้วย เยอะแยะหลายๆเครือเลย ตรงข้างหลังสระนู้นก็มีนะ กล้วย อันนี้มันล้มมันนั้น วันนั้นน้อยนาตัวนี้แหละได้กินสองลูกนะ นี่มันกำลังออกอยู่แล้วนะกล้วย นี่ นี่ก็มี นี่ เครือเบลอเลยนี่ บรรยากาศอากาศดีๆนะคะเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ